โอ้ย โอ้ตัวนี้สวยเลย อันโอ้ยอุ้ย อุ้ยเรียบร้อยครับผู้ชม ตัวเบ้อเร่อตัวเบ้อเร่อ ค่อยๆค่อยๆฮึบ นี่เรียบร้อยครับผู้ชมเรียบร้อยเรียบร้อย นี่ โอ้โห นี่ อีกแล้ว สองตัวแล้วผมเนี่ยไปจัดไป ใส่ไปก่อนเนี่ยตัวที่หนึ่งครับผม ตัวที่สอง สวัสดี FC ตอนช่วงประมาณ2 ทุ่มครับผมค่ำคืนนี้ฮะ เดี๋ยวผมก็พามาหมายเขื่อนลาดกระทิงครับผมก็มาหาแทงปลาด้วยกันนะฮะเดี๋ยวผมพานพีชอยู่นู่นแล้วฮะลงแล้วผมโอ้เขื่อนลาดกระทิงค่อนข้างใหญ่ครับผมเนี่ย ดูเลยดูนะ โอ้ ใหญ่โตมโหฬารนะผม <laughs> โอ้ ปลามีค่อนข้างเยอะนะฮะมาหาแทงปลาผมเนี่ยด้านบนผมด้านท้ายเขื่อนนะฮะ นี่เลยเนี่ย ปลาค่อนข้างเยอะเลยอ่ะผมว่านะเพราะว่าผมมาดูตอนช่วงกลางวันนะโอ้โหค่อนข้างเยอะเลยอ่ะปลาวิ่งกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยผมจะมีจำพวกปลานิลนะเนี่ย นี่ครับพี่ก็เอาฉมวกมานะแล้วก็เอา สุ่มมานะผมเนี่ย มาสองอย่างนะเนี่ยพื้นที่แบบใหญ่ใหญ่โตเลยมากเลยนะเขื่อนนะผมไปลุยกันเลย เราไปดูด้วยกันว่าจะมีปลาอะไรกันบ้างนะผมไปฮะ ดูปลาวิ่งนะฮะ <laughs> แต่ปลาไม่โตนะจะคัดเอาปลาโตผม วิ่งกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยเป็นไงพันพิษ สุ่มไปแล้วเหรอ ปลาน้อยเหรอ โอ้โห ไหนดูดิ โอ้ นี่ปลานิลน้อยอะเนี่ย ปลานิลค่อนข้างเยอะเลยผมเนี่ยฮะเดี๋ยวปีหน้าผมว่าจะปลาน่าจะเยอะกันเลยนะ อะไรอะปลา ค่อยๆค่อยๆฮึบ มันต้องค่อยๆแหย่ลงไปอะโดนไหม
ไม่ดู
ลองดู อยู่ไหม
ปลาอะไรวะปลาหมอ
ปลากีฬา ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปจัดการอ่ะเฮ้ยไปไหนฮะนึกว่าไปไหนแล้วอ๋ออยู่ปลาอะไร
น้ำนะ
โอ้ปลาหมอนี่หว่า ถึงว่าดิมันถึงไอ้นี่นะดูเลยอ่ะเอาใส่ไปนะนี่อ่ะ ไปดูเลยสุ่มเลยสุ่มเลยลองลอง ปลาอะไรวะเนี่ย ปลานิลปลานิลปลานิล ค่อยค่อยกดไปนะมันไม่หนีหรอก ค่อยๆกดลงไปนะมันไม่หนีหรอก ใจเย็นค่อยๆ ค่อยๆกดลงไป ค่อยๆค่อยๆลงไปใกล้ๆคึบโอ้โห พอจะกึบ พอลงไปใกล้กึบกึบเลย ผ่านพิษเอาแล้ว แทงเอียงไม่ได้แดกก็ โดนไหม <laughs> โดนไหม <laughs> เฮ้ย อย่างนี้โดนว่ะ มองแล้วเนี่ย
เราจะไม่ได้กิน
เฮ้ย นึกว่าไม่ได้กิน โดนปลาอะไร เอาหมอเขาเอาแทงเล่นท่าซะด้วย ดูนะ ดูนะ ตัวนะข้างหน้าอะไรนะ อะไรนะ แทง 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 นะฮะ ชวก เรียบร้อยมั้ง เอาไม่โดนอีก ไม่โดน มันค่อนข้างไวโขงเลยนะ น้ำมันลึกแท้ท่านผู้ชม อึ๊บ นี่ นี่ท่าทางจะไม่เหลือ พันพิษมานะ เอาควานนี่ ปิดด้วยข้างบนด้วยนะ เออ โดนไหม โดนดิ
น่าจะออกแต่ข้างบนนะครับ
ฮะ อย่ามือปิดไว้เลย ได้ไหม โดนดิ มาแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยว นี่ ไม่เอามันยากโขแล้วเนี่ย เอาเรื่องเลยเนี่ย
อืม
น้ำมันลึกแล้วเนี่ยฮะ น้ำประมาณหัวเข่านี่ <laughs> ไม่ได้กินมาง่ายๆเลย นึกว่ามันจะแทงง่าย ใสๆอย่างงี้ <laughs> โอ้โห ไม่หมูเลย ดูนี่ฮะ โอ้ คอกปลาช่อนนะผมนี่ <laughs> โอ้ คอกอย่างใหญ่ผมตรงเนี้ยฮะ เป็นพันตัวผมเนี่ย ถ้าโตขึ้นมาเนี่ย โอ้ ยังอีกเยอะเลยท่านผู้ชม นี่ก็โตแล้วฮะ เผลอๆผมมองดูว่าแม่เขาน่าจะทิ้งแล้วนะผมเนี่ย ไม่เห็นแม่เขาเลยนะ ไป เราไปดูกันต่อเลย นี่เรียบร้อยท่านผู้ชม โอ้ย กึกเลย ลองดิ นี่ นี่ท่านผู้ชม เรียบร้อย เสร็จนี่ฮะ ปลานิลท่านผู้ชมนี่ โอ้โห เอาละ เอาละ นี่ฮะ <laughs> แต้มแรก แต้มแรกปลานิลนะผม ไป นี่เรียบร้อยท่านผู้ชม เรียบร้อย เรียบร้อย เฮ้ย ถูหน่อย ท่านผู้ชม เรียบร้อย นี่ โอ้โห นี่ อีกแล้ว โอ้ ไซส์กำลังสวย กำลังทอดครับผม พี่ได้มาผมเนี่ย พี่ได้มาหนึ่งตัว เอาพี่จับไป อันนี้ โอเค ปลานิล ปลานิล ผมว่าไม่น่าเหลือนะท่านผู้ชม อย่างเงี้ย เป็นไง นั่นเรียบร้อยท่านผู้ชม เสียงก๊อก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  นี่เรียบร้อยท่านผู้ชม นี่ฮะ โอ้ เอา ทอดเก้มจิ้มน้ำพริกกับผมเนี่ยได้อยู่ได้อยู่ จัดไป นี่ครับผู้ชม ตัวนี้ตัวใหญ่ โอ้ยอย่างนี้ก็ได้กินไหมนะ รู เลยเดี๋ยว โอ้ยออกแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวฮึบ ออกไหม เดี๋ยวลองดูก่อนออกไหมอุ้ยไม่ออกไม่ออกท่านผู้ชมไม่ออกไม่ออก ได้อยู่ได้อยู่โอ้เมื่อกี้ผมไอ้นี่ไป ทิ่มไอ้นี่พอดีอะทิ่มโดนหินพอดี โอ้เดี๋ยวอยู่ไหมเนี่ยอยู่ไหนอะ นี่ ยังอยู่ได้ละนี่ นี่ครับโอ้ แจ๋วอีกแล้ว โอ้ยปลานิลเขื่อนนะผมนี่ครับไป โอ้เดี๋ยวเต่า มีเต่าด้วยเต่าตัวเบ้อเร่อเลยครับผู้ชม ดูเห็นไหมเอ่ย จับให้ดูจับให้ดูจับให้ดูเดี๋ยวปล่อยเหมือนเดิมนี่ฮะนี่ นี่ครับโอ้นี่ ไป นะ ไปละ ไปไหนแล้วท่านผู้ชม นี่เอานี่ดีกว่า โอ้ยยอดอยู่ไหมเนี่ยอยู่ไหมอยู่ไหมตรงนี้แข็งด้วยท่านผู้ชม รูไหมมีรูมีรูด้วยเดี๋ยว ฮึบฮึบฮึบลง <laughs> อยู่ไหม ค้ำหินผมใช่ไหมเขื่อนหินมันเยอะนะผม เฮ้ยอยู่ อยู่แล้วอยู่แล้วนี่เฮ้ยเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ เอา ไปไหนไปไหนไปไหนนี่ท่านผู้ชม เรียบร้อยนี่ นี่ครับนี่ โอ้ ได้ทอดอีกแล้วโอ้โหสวยสวยสวยไปท่านผู้ชมปลานิลปลานิลปลานิล โอ้ยเรียบร้อยท่านผู้ชม ตัวเบลเลอร์ตัวเบลเลอร์ ตัวนี้ตัวเบลเลอร์ท่านผู้ชม เบลเลอร์โน่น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  คุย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  คุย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  ไหนเอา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  เอาไหม นี่ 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 ท่านผู้ชม เรียบร้อย จับแล้ว จับแล้ว นี่ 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 โอ้โห โอ้ย ตำมือ โอ้ย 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 เนี่ย โอ้ย โอ้ ตัวนี้ใหญ่หน่อยท่านผู้ชม สวย เนี่ย เนี่ย โอ้ เห็นไหมเอ่ย สุดยอดอีกแล้วท่านผู้ชม ไป เรียบร้อยไหมท่านผู้ชม เดี๋ยว ลองดิ ลองดูก่อน ลองดูก่อนนะ โดนไหม นี่โดนอีกแล้วท่านผู้ชม โดน โดนอีกแล้ว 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 ไหน โดนอีกแล้ว นี่ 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 เรียบร้อยท่านผู้ชม นี่ โอ้ ดงปลานิลเลยท่านผู้ชม <laughs> หลุมเดียว โอ้ ไป ท่านผู้ชม ผมเอาตะกับนู่น ไม่น่ารอดนะอย่างเงี้ย ลองดิ โดน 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 ท่านผู้ชม โดนอยู่ นี่ นี่ เรียบร้อยท่านผู้ชม นี่ฮะ นี่ เฮ้ อย่างสวยท่านผู้ชม เนี่ยก็กำลังทอดครับผมนี่ โอ้ สวยเลย ไป นี่ ไม่น่าเหลือท่านผู้ชม ดำๆ นั่น มันน่าจะใช่นะ ใช่ไหม นี่ นี่ ใช่ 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 ท่านผู้ชม ไหน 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 นี่ท่านผู้ชม เสร็จเรียบร้อยฮะ นี่ นี่ท่านผู้ชม อีกแล้ว โห ตัวอย่างอ้วนท่านผู้ชมเนี่ย อยู่ข้างบนนะ อุดมสมบูรณ์ ผมมีสาหร่ายกินนะ นู่นปะ นู่น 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 ท่านผู้ชม อ๊บ ไม่ต้องสุ่มแรงฮะ ดูตัวท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวดูตัวนี้ก่อน เดี๋ยวดูตัวนี้ก่อน เต็มเลยท่านผู้ชม นี่กระตวงเนี่ย เนี่ย อยู่ที่เดียวกันหมดเลยท่านผู้ชม นี่ เนี่ย นี่ เนี่ย โอ้ อย่างสวยท่านผู้ชม แจ๋ว เนี่ย โอ้ เจอแล้ว เจอแล้ว ตอนนี้อยากเอาให้ได้นะเนี่ย นี่ เรียบร้อยท่านผู้ชม อย่างนี้ไม่มีเหลือ อย่างนี้ไม่มีเหลือครับ นี่ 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 วิ่งแล้ว กุกกักกุกกักแล้ว ไหน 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 เนี่ย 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 ยอดแล้ว นี่ เฮ้ย มาแล้วผม อ้าว ใส่ครับ นี่เรียบร้อยกึกเลยท่านผู้ชม เฮ้ย ไปไหน นี่โอ้ยไม่ใช่ปลานิลปลาหมอตะกรับครับผมนี่ครับ <laughs> แหมขึ้นมาอยู่ข้างบน ไปจัดไป ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ท่านผู้ชม ปลานิลปลาหมอตะกรับท่านผู้ชม อย่างนี้ไม่น่าพลาดท่านผู้ชม อย่างนี้ไม่น่าพลาดนะ ไหน โดนไหม นี่หน่อยหน่อยหน่อยโดนท่านผู้ชม ใหญ่ใหญ่ตัวนี้ใช้ได้ นี่ เรียบร้อยอย่างเงี้ยนี่ครับ นี่โอ้ย เบลเลอร์เลยสวยท่านผู้ชมนี่ จัดไป นี่ปลาเลย ปลาหมอท่านผู้ชมปลาหมอ หมอแล้วปลานิล ปลาหมอปลาหมอ หมอไม่เอาเล็กเกินนะ พันพิษได้ไปแล้วตัวนึง นิดหน่อย <laughs> โดนไหมนะเอาโดนอยู่ นึกว่าเสียบด้านข้างอ่ะใส่มา พันพิษได้มาแล้วผม2ตัวแล้วผมเนี่ยไปจัดไป ใส่ไปก่อนเนี่ยตัวที่1ครับผม ตัวที่2เกินทอดแล้ววันนี้ นี่ เรียบร้อย ฮะ นี่ จะไม่ได้กินแล้วเนี่ยนี่ฮะนี่ เรียบร้อยท่านผู้ชม เฮ้ยนู่นอุ้ยท่านผู้ชมยก เรียบร้อยนี่พันพิษมาจับ เรียบร้อยเรียบร้อย จับแล้วยกไปนู่นเลยนะ ยกใส่ไปเพื่อสะบัดหลุด นี่ฮะ โอ้ตัวนี้สวยเลย อันโอ้ยอุ้ย เป็นไง เป็นไง เดี๋ยวพี่ถือไป ไปเลย ไปเลย นำไปเลย โอ้โห ตัวเบ้อเร่อเลยท่านผู้ชม โอ้ นี่ฮะ โอ้ ยังสวยเลย นึกว่าจะไม่เจอปลาช่อนแล้วเนี่ย จับ ไป ก็เดี๋ยวเรามาสรุปผลงานด้วยกันนะฮะ นี่ครับผมวันนี้ โอ้โห ดูปลาช่อนไปนะ นี่ โอ้โห วันนี้ปลานิลหลายตัวเลยผมเนี่ย <laughs> นับไม่ถ้วนเลย ไม่รู้เท่าไหร่นะฮะ เนี่ยฮะ โอ้ หลายตัวเลย นี่ครับ ปลาช่อน ปลาช่อนเมื่อกี้นี่ผมตัวหนึ่งฮะ นี่เลย โอ้ เกิน ได้ตำน้ำพริกเลยนะครับผม ฝากติดตามช่องช่างสายล่าคนทำมาหากิน และช่อง YouTube ช่างสายล่าคนทำมาหากินด้วยนะครับผม ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับผม